ไปไหนก็ได้
ไปไหนอ่ะ โอเคครับต่อไปเราจะเอาชิ้นใหญ่มานะครับผมเราจะเริ่มชิ้นใหญ่กันแล้วครับ ไหนมาเคลียร์ดีคุณไม่เห็นไลน์ผมได้ไง
แหม ก็ผมไปซื้อของ
คุณปักปามผม คุณปักปามผมแล้วให้ผมเป็นคนไม่ด
ผมไม่เห็นไงี ไลน์เด้งมาเยอะ มีแต่ไลน์ช้อปปิ้ง นี่ก็เปิดดูเอ้าทักมาจริงๆด้วยตอน สี่โมงกว่าๆ
อ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ใส่เดี๋ยวนี้ไม่ใส่พินไว้แล้วหรอครับ
ใส่พินไว้นั่นแหละครับ แหมผมทักไปล่าสุดคุณยังไม่อ่านเลย เห็นแต่
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ไม่ เห็นแต่ไม่ขึ้นว่าอ่านไง
ก็ผมไลฟ์อยู่มันตอบ ไม่ได้ โอ้ยดีใจจังเลยอ่ะเขาว่างให้ผมด้วย
ฮะ แหมคุณอะ
เปล่าแซวแซว
คุณอะ ยุ่งกว่าผมอีก เอ ไอ อะก็ธุระ เอ ไอ อะก็ธุระ ไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพอเสร็จงานปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวมีไอ้ธุระนะขอไปก่อนนะ
ไม่ยังไงผมถึงผมรู้แล้วผมก็ว่างสำหรับคุณอีกแล้ว
กล้าสาบานไหม
ไม่จริง
อะไรอะไรอะไรไม่ต้องโบย
จริงไม่แต่ถ้าคุณบอกว่าพี่เนทไปกินข้าวกันผมผมวิ่งเลย
วิ่งหนีผมมาดิ
ผมวิ่งเลย ไม่จริงผมผมอยากไปไหนผมไปพาไปได้หมดแหละ
ข้ออ้างเยอะเหลือเกิน
สวยไหมสวยไหมชมหน่อย สวยไหมชมหน่อยสวยไหม
ฮะ สวยมาก ยางมันต้องขึ้นแผงสูงๆอีก
เสร็จแล้ว
โอ้ว่า กำ
ชั้นสองแล้ว เมื่อไหร่จะถึงว่าฉันรักเธอ
เสี่ยวมาก เสี่ยวสุดๆ ถ้า
อะไรนะ
ถ้าจะส่งมา ส่งให้เจมส์ก่อนแล้วค่อยส่งให้ม้าเจมส์ เอาแบบปอกมานะ
ก็ใช่ไงก็เดี๋ยวเอาไปให้ไง แบบปอกก็เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจมไงแต่ว่าหมายถึงว่าแบบไม่ปอกก็ต้องให้แม่ไหมเดี๋ยวมันก็เน่า
ให้เอาแบบปอกก็ให้แม่
เธอกินเองกว่าไปถึงกาฬสินธุ์
นี่ยังไม่รู้เลยว่าแม่จะขึ้นมาไหมยังไม่ได้ชัวร์
กาฬสินธุ์
ไม่รู้เลยว่าแม่จะขึ้นมาไหมยังไม่ได้ชัวร์
ไม่พอถ้าแม่ไม่ขึ้นมาให้พี่ส่งไปนู่นเลยปะล่ะ
ก็ต้อง เดี๋ยวดูก่อนก็เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังแบบยุ่งกับ
ที่เดิม
ตอน ยุ่งกับไอ้นี่อะทำบ้านอยู่อะ
อ่า โอเคโอเค
อ๋อ
แต่จะบอกว่าที่ในไลน์อ่ะคุณต้องชอบมากแน่ๆ พูดเลย
สรุปพาไปคาเฟ่แมวก็คือตายในคาเฟ่แมว
ผมพูดเลยว่าคุณต้องชอบมากเพราะเกี่ยวกับศิลปะด้วย จนเพื่อนพี่บอกว่า เพื่อนพี่บอกว่า มึงจะไปจริงๆหรอ
จริงเหรอ
กูยังเข้าไม่ถึงเลยอย่างเงี้ย พอพอพี่แล้วอยู่พ่อพี่ก็ถามว่า เอองั้นเน็กเคยไปกาฬสินธุ์หรือยัง
อืม
นี่ก็บอกจะไปตรงไหน ก็พ่อไม่พาไป
เดี๋ยวรอบ้านเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าใช่กำลังทำบ้านอยู่
ได้ เ
Put your put your hands up พูดสี่พูดสี่พูดก่อนพูดก่อน
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่จ้า เจอแน่ feel แฟนเจอแน่
<laughs> โอ้ยนี่อะ spoil เหรอจบละ
เอา
ไม่เว้ยวันสงกรานต์เพลงมันก็ต้องแบบโจ๊ะๆสิเท่ๆสนุกสนุก
Seven six
ฮะ
four เดี๋ยวแอบแอบเพิ่มเพิ่มรังไปหนึ่งเขาไม่ไม่ปิว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวปิวเดี๋ยวปิว
ทำอะไรกันนะเด็ก